สบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แก้วตาก็มาอยู่กับอ้ายกิแหลงเนาะ ก็คืออยากมาสัมภาษณ์อ้ายกิแหลงเกี่ยวกับที่เพิ่นมาอยู่ประเทศไทยแล้วก็เกี่ยวกับอ่าลูกเพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะทุกคนอ่ะอ้ายก่อนอื่นแนะนำตัวทางช่องน้องแหน่
สวัสดีครับสวสบายดีสบายดีน้องแก้วตานะครับแล้วก็สวัสดี
สบายดี
เอฟ ซี น้องแก้วตาสาวลาวใต้แม่นบ่
แม่ก็มื้อนี้เอาตรงๆเลยเด้อน้องค่ะ มีข้อสงสัยคือเก่าหั้นล่ะ ก็คือ เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องมาเนาะคือแบบว่าเขาเห็นช่องอ้ายเขาก็ส่องส่งช่องอ้ายมาว่าเนี่ย มีลูกเพิ่นเรียนอยู่ไทยนะเพิ่นมาอยู่ประเทศไทยนะ อยากให้แก้วตาน่ะนำสัมภาษณ์เพิ่นแหน่ว่าชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นเป็นจั่งใดอยากให้มาออกทางช่องแก้วตาเนาะบัดนี้แก้วตาก็สิถามอ้ายว่าอ้ายนี่มาอยู่ไทยได้จักปีแล้ว
อ๋อ อ๋อผมบอกบอกพี่แหล่งเนาะอันบอกพี่แหล่งก็มาอยู่ถ้าไปไปมาๆเลยน้องสำหรับอ้ายแม่นไปไปมาๆเมื่อก่อน
ไปๆมาๆอ่า รวมทั้งเบิดนี่นะ ไปๆมาๆบ่นับก็อย่ามันรวมตั้งแต่เริ่มต้น
สิบปีแล้ว
โอ้
<laughs>
สิบปีทุกคน
สิบปีแล้วมาอยู่เมืองไทยสิบปีแล้ว
ป๊า ดแล้วอ้ายมีครอบครัวอยู่นี่คนไทยหรือคนลาวครับมันแฟนอ้ายค่ะ
อ๋อแฟนนี่ก็เป็นเป็นคนลาวบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ เป็นคนลาวคือกันอยู่ทางบ้านใดอ้าย
แม่นมาแต่มาแต่ทางเดียวกันสะหวันนะเขตคือกัน
อ่า อันนี้ก็ขอจบแป๊บหนึ่งก็คือแบบว่า เรื่องใดที่อ้ายตอบบ่ได้อ้ายก็บอกว่าตอบบ่ได้เด้อ เพราะว่าน้องก็สิถามไปเรื่อยๆตามภาษาคนสัมภาษณ์เนาะคือแบบอยากรู้เอาง่ายๆคือ
ได้ได้ <laughs> โอเคโอเคได้ได้ได้ แม่น
แบบมันรายการแบบอยากอยากเสือก <laughs>
<laughs>
ธรรมดาบ่ต้องเก่งอยู่ช่องน้องนี่สิเป็นแบบช่อง
โอเคโอเคได้ได้
ประมาณนี้เนาะก็คือเมียของอ้ายเป็นคนลาวเนาะตอนนี้มีลูกจักคนอ้าย
แม่น ลูกสองคนลูก
ลูกสองคนเจ้าพ่อเมียจะอยู่อยู่บ้านบ่หรือว่าอยู่พี้
แม่น เมียก็ทำงานเมืองไทยเหมือนกันทำงานด้วยกัน
โอ้ คนละแขวง
คือว่า แขวงเดียวกัน
แขวงเดียวกันอีก โอ้
ใช่ใช่แขวงเดียวกัน
พี่น้อง อัน แล้วบัดนี้ลูกอ้ายน่ะจักปีแล้วตอนนี้ค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่เก้าขวบที่ว่าเอามาเรียนเมืองไทยเก้าขวบแล้ว
โอ้เก้าขวบเตรียมเรียนไทยผู้น้อยเด้อ้าย
ใช่ ผู้น้อยก็ประมาณผู้ผู้น้อยสี่ขวบ
สี่ขวบผู้ชายเบิดสองบ่
อันนั้นอยู่บ้าน อยู่บ้านบ่ผู้หญิงผู้หนึ่ง
ผู้หญิงเบิดสองแล้วก็อยู่
โย้ย
ฮะ
ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง
อาเออ ผู้ชายน่ะเป็นลูกคนจักขวบเก้าขวบ
<laughs> เก้าขวบผู้หญิงสี่ขวบแม่น
อาผู้หญิงอะสี่ขวบอยู่บ้าน อาโอเค เข้าใจตรงกันแล้วเนาะอันนี้ <chuckles>
แต่ก่อนที่ว่าน้องถามมาว่าเป็นหยังคือเอาลูกมาเรียนเมืองไทยเนาะ
เอออยากรู้หม้องนี้ล่ะอ้าย
อ๋ออยากรู้เป็นหยังคืออยากรู้
ก็คือแบบว่า
<laughs> หรือว่า
สนใจ
มีลูกมีหลานอยากมาเรียนจั่งซี้บ่
ก็มีมีแก้วก็มีลูกคือกันเนาะมีลูกชายตอนนี้สี่ขวบแล้ว
อ๋อ อ้าว เอ้อเรื่องจริงนะนี่
เรื่องจริงอ้ายเรื่องจริง
อ้าวเหรอ
แม่นน้องมีลูก
ก็มาทำงานก็อยากเอามามาเรียนเหมือนกัน
แม่นบางเทื่อว่ามีลู่ทางก็คือแบบแนวใดดีๆเราก็อยากให้ลูกเราได้รับแม่นถ้ามันดี
อ๋อ อ๋อถ้ามันดีถ้ามันแบบนี้
อันนี้บ่แม่นว่าเรามาเชิญชวนหรือว่าแนะนำหมู่เพื่อนเด้อก็คือในมุมมองที่เราโสกันน่ะคือแบบว่า
ก็
มันดีสำหรับแรงงานเนาะ
ถ้ามันดีเราก็อยากอันแม่นถ้ามันดีก็อยากนำมาแบบนี้
อา แม่น มันดีสำหรับ อ่า ย้ำเด้อว่าสำหรับแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยเด้อ
ก็คือเรื่องที่ว่าดีก็ถือว่าดี
ดีแม่นบ่
พูดความจริงก็ถือว่าดี ดีกว่าบ้านเราอยู่แล้ว
อ้าว จุดเริ่มต้นตัวนี้น้องสิถามว่าจุดเริ่มต้นนี่เป็นไปเป็นมาจั่งใดอ้ายจั่งคิดแบบว่าอยากให้ลูกมาเรียนไทยเดะ อิหยังจั่งซี้นะ มีอิหยังแบบกระตุ้น
อ๋อจุดเริ่ม
อ้ายไปเห็นอิหยังบ่
จุดเริ่มต้นบ่
อา
แรกๆก็เห็นเนาะเห็นที่ว่าบางคนคนอื่นเนาะ
อือ ๆ
ก็มีญาติมีพี่น้องหลายคนเนาะที่ว่าบางทีเราเป็นเพื่อนกันในเพจในเพจอิหยังเนาะเขาเจ้าก็เอาลูกมาเรียนไทยหลายนะ
อ๋อ เห็นหมู่ก่อนหลักๆ
แม่นเห็นหมู่ก่อนเห็นหมู่ก่อนหลักๆแล้วก็ก็ยังบ่ได้คิดได้ว่าอยากอยากเอามาเรียนไทยนะ
ณ ตอนนั้นแรกแรกก็ยังบ่ทันมีความคิด
แม่นยังยังบ่ทันมีความคิดเลย
อ๋อ
เพราะว่าก็เราก็อิงใส่ว่าความสะดวกอิหยังโรงเรียนเขาสิรับเราบ่จั่งซี้เนาะก็แบบยังยังบ่คิดเลยว่าสิเอาลูกมาเรียนไทยนะครับก็พอดีลูก
อืม
อันนี้คือสิเล่าเล่าจุดเริ่มต้นแล้วเนาะก็คือ
เล่าเลยอ้ายเล่าเล่าได้เลย เล่าได้เบิด
ช่วงที่ปิดปิดเทอมบ้านเราเนาะเดือนมิถุนายนจะปิดเทอมใหญ่เนาะ
แม่น
หาเดือนกันยายนเลยสามเดือน ก็คือได้บ่กิแหล่งก็ได้กลับกลับเมื่อเอาลูกเนาะกลับเอาคาดว่าสิมาเที่ยวมาเล่นซื่อๆนี่ล่ะบ่บ่ได้ตั้งใจว่ามาเรียนแม่นตั้งใจว่าสิเอามาเที่ยวแล้วก็พอดีเอามาปึ๊บนะบาดบาดที่นี่นะเอาลูกมาถึงเมืองไทยปึ๊บแล้วก็ถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปเมื่อเอาถ่ายคลิปกลับมาแบบนี้ก็มีพี่ๆ
อ๋อเอาลูกมาเที่ยว อืม
เอฟ ซี คนไทยหลายคนก็ก็เชียร์หั้นละเขาว่าง่ายๆก็แม่นเชียร์ก็เออ
เชียร์ แบบเพิ่นไปคอมเมนต์นั่นนี่ต่างต่าง
ใช่
อา
แบบนี้แหละโอ้ยสงสารลูกบอกคือแหล่งเรียนที่บ้านโรงเรียนดีไหมจังซั่นจังซี่เพิ่นก็ถามเนาะ
อา เพิ่นก็เอ็นดูเราแหละเนาะอ้าย
แม่นแล้วก็มีพ่อก็เปรียบเสมือนพ่อเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่เมืองนอกเป็นคนไทยแต่ว่าอยู่เมืองนอกเนาะพ่อบุญธรรมเพิ่นก็แนะนำให้เอามาเรียนพี่เพิ่นก็เห็นชีวิตการเป็นอยู่อยู่บ้านนี่ยังมันมันบ่สะดวกสบายเนาะคือกับหรือว่าเป็นเฉพาะโรงเรียนบ้านเบากิแหลงบ่ก็คือโรงเรียนก็
อือ ๆ อา อา เข้าใจอ้าย
แบบมันยังบ่สมบูรณ์เนาะ
เราอยู่บ้านนอกเว้าง่ายง่ายซะอา
อยู่โรงเรียนอยู่บ้านนอกบางที
บ้านหมู่บ้านเราค่อนข้างที่อา
โต๊ะตั่งอุปกรณ์การเรียนก็ยังยังบ่ครบนะ
อา เราอยู่บ้านนอกเนาะ
ยังบ่ครบ
เว้าง่ายง่าย
การสอนของคุณครูของอาจารย์ก็ยังบ่เต็มที่เดะเพราะว่าเพิ่นคนเดียวอาจจะสอนหลายหลายห้อง
หลายห้อง เอาง่ายง่ายคือครูนี่มีมีคนเดียวแต่สอนอยู่สองห้องสามห้องบางคนก็สอนตั้งแต่
มีคนหนึ่งสอนอยู่สองห้อง แม่น
ป. หนึ่ง จนฮอด ป. สาม บางคนก็สอนป.
แม่น
สอง ป. สาม แบบซี้
อันนี้บ้านน้องแก้วตาก็เป็น
แม่นบ่ บ้านนอกมันค่อนข้างแบบ เอาง่ายง่ายคือติดฝั่งไทยนะอ้ายมันก็เลยสิแบบว่าเจริญแหน่นะ
อ๋อเจริญแล้วอ๋อเจริญแล้วอ๋อก็
ก็คือ อันนี้คือตามที่น้องเคยเห็นในคลิปหรือว่าเขาออกคลิป
ก็ถือว่ายังยังดีกว่าทางทางบ้านเบากิแหลง
แม่นน้องอยู่ติดทาง ทางช่องตาอู ทางอุบลจั่งซี้น่ะ
อ๋อ
มันก็เลย
ก็โชคดีไปเนาะ
โชคดีถนนหนทางก็แบบดีจั่งซี้นะ ก็แบบโชคดีอยู่ <chuckles>
อ๋อ คือว่าทางบ้านก็ถือว่า
อา
ดังดังที่เคยเห็นในคลิปนั่นแหละเนาะ
แม่นอ้าย แล้วบัดนี้
โรงเรียนบ้านนอก
แล้วบัดนี้หลังจากอ้าย อยากพาลูกมาเรียนแล้วอ้ายใช้เอกสารหยังแหน่
อ๋อ อันนี้ก็คือเนาะครับก็มี เอฟ ซี แนะนำหลายคนเนาะอ่ามาเรียนเลยมาเรียนเลยทำอิฐก็บ่ได้เตรียมหยังมาได้ล่ะ เพราะว่าเราบ่ได้มาเรียนเนาะบ่ว่าสิเอามาเที่ยว
แม่นของเรา ของเรามาเที่ยวเนาะ
ปิดเทอมว่าสิเอามาเที่ยวก็พอดีไปถามก็วันนั้นก็หยุดงานพอดีแล้วก็ตั้งใจโรงเรียนวัดใกล้ๆเนาะ
อาๆ
โรงเรียนวัดใกล้ที่ทำงานก็ก็ตรงนั้นนะผ่านไปซื้อกับข้าวเนาะไปซื้อข้าวทุกวันทุกวันก็เห็นลูกชาวต่างต่างด้าวหลายคนเนาะก็เป็นลูกเขมรลูกพม่า
อา อา
แล้วก็ที่สำคัญก็เห็นลูกพม่าที่ว่าทำงานด้วยกันทำงานทำงานอัน
พม่า อา เพื่อนร่วมงาน
แม่นไม่ใช่เพื่อนร่วมงานแต่ว่าทำงานอยู่ปั๊มเดียวกันเพราะว่าบักแหล่งทำงานปั๊มเพิ่นก็เอามาเรียนนั่นก็เลยไปถามเพิ่นก็เพิ่นก็คนนั้นเพิ่นก็แนะนำว่าลองไปถามโรงเรียนนี่เด้อแล้วก็ไปถาม
อ๋อ อา โอ้
ไปถามแล้วก็เอกสารที่ใช้ก็คือนะก็มีสำคัญอยู่ก็ใบแจ้งเกิด
ใบแจ้งเกิด
แม่นบ้านเฮา
ฝั่งลาว บ้านเรา
แม่นบ้านเฮาเอิ้นว่าใบแจ้งเกิด
อา อา ๆ
หรือว่าสูติบัตรทางเมืองไทยมันจะเรียกว่าสูติบัตร
สูติบัตร อา ความรู้คือกันเดะ
อันนั้นก็บ่ได้เตรียมมาได้ล่ะ
บ่ได้เตรียมคือกันอีก
แม่นเพราะว่าบ่ได้เตรียมก็เพิ่นก็จดเพิ่นเป็นบิลบิลปริ้นมาให้เลยเนาะว่าเอกสารที่ใช้อิหยัง
อือๆ มีเอกสารนั้นนี้
ใบแจ้งเกิด
อา
หรือว่าสูติบัตรแล้วก็
เออ
สำเนาทะเบียนบ้านนายจ้างสำคัญนี่ก็สำคัญได้
นายจ้างของของของผู้เป็นพ่อ
ถ้าบ่มีนายจ้างก็คือ แม่นนายจ้างของผู้เป็นพ่อแล้วก็นายจ้างของผู้เป็นแม่สำเนาใบอนุญาตทำงาน
อา อืม
พ่อของเด็กแม่ของเด็ก
อืม
แล้วก็เขาเอิ้นอิหยังใบมอบอำนาจ
ใบมอบอำนาจ
จากนายจ้างนี่ก็คือเขาก็สิเซ็นให้เราว่าคนนี้ทำงานกับบริษัทนี้จริง
ก็คือให้มีนายจ้างไปรองรับ เอาง่ายง่ายสรุปแบบนี้แม่นบ่อ้าย
ใช่ใช่ แม่นคนนี้ทำงานกับบริษัทนี้จริงทำงานตำแหน่งอะไรอะไรแล้วก็เขียนลงละเอียดแล้วก็นายจ้างก็เซ็นมอบอำนาจให้ก็ขอบคุณนายจ้างมากๆนะครับที่ช่วยเหลือนะครับหรือว่าเพิ่นก็เห็นอกเห็นใจก็อยากอยากให้เรียนเนาะเอ็นดูเอ็นดู
โอ้ โอ้ แม่นเพิ่นเอ็นดูว่าง่ายง่ายเออ เพิ่นเอ็นดูเรา เราเป็นลูกน้องเพิ่น
เพิ่นก็เซ็นให้ถ้าเพิ่นบ่เซ็นให้ก็คืออันนี้ก็คือสิแม่นก็บ่ได้เรียนคือเก่า
แพง คือบ่ได้เรียน แม่น น้องก็เคยได้ยินเขาเว้าอยู่หลายคน แต่มื้อนี้ก็ดีใจที่ได้มาสัมภาษณ์อ้ายและได้มารู้ความจริง
ก็เอกสารก็ประมาณนี้เนาะ
อา
ที่ว่าอยากนำลูกมาเรียนถ้าน้องแก้วตา
ก็คือ สรุปง่ายง่ายน้องสิไล่ตามลำดับเนาะ คือถ้าว่าน้องเองอยากเอาลูกมาเรียนเนาะ
แม่น
มีเป็นใบแจ้งเกิดของ
ใบแจ้งเกิดก็ถือมาเลย
อ่า ใบแจ้งเกิดของลูกอยู่ฝั่งลาว แล้วก็มีพาสปอร์ตของลูกนำแม่นบ่
ใช่พาสปอร์ตของลูก
อา แล้วก็มีเป็นใบแรงงานเอ็ม
ใบใบอนุญาตเอ็ม
โอยู
โอยู ของพ่อของแม่
ของพ่อกับแม่ แล้วก็มีนายจ้างรองรับเอา
มีนายจ้างอีก
อา ถ้าไป
ใบมอบอำนาจจากนายจ้าง
ไปเรียนก็ ไปเรียนก็โรงเรียนหยัง โรงเรียนวัด ก็โรงเรียนวัดก็คล้ายคล้ายกับรัฐบาลนั่นแหละ
ใช่บอกกิแหล่งเรียนโรงเรียนบัตร
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นให้อยู่ในวัด
ใช่โรงเรียนรัฐบาล
ก็รัฐบาลส่งเสริมนำกัน
ใช่
คู่ขนานว่าซั้นซะเนาะ อา
แต่ก็โรงเรียนเมืองไทยเพิ่นมีหลายแบบเนาะน้องแก้วตา
อา โอ
หลาย้แบบ
หลายแบบมีเอกชนทั้งรัฐทั้ง
ทั้งแบบมีเอกชนทั้งรัฐ
ทั้งอยู่ในวัด อา แล้วก็มีทั้ง
แม่น
กศน. นำอีกหั้น
<laughs> ใช่หลายหลายแบบ
แก้วตานี่ก็ยังหลาย หลาย หลาย หลายทาง ก็คือบ่รู้ว่าสิเอาลูกมาเรียนก่อนหรือสิเอาตัวแม่นี่เรียนก่อน <laughs>
<laughs> ก็ก็ลืมบอกไปเนาะครับ
เพราะว่า
เอกสารที่ว่าใบแจ้งเกิดนะครับก็จากลาวเป็นภาษาลาวเนาะ
อา
เราก็ไปแปลเป็นภาษาไทย
ๆ ๆ อ๋อ เราต้องไปแปลเป็นภาษาไทย
แปลอยู่ร้านแปลเอกสาร
อา
แปลอยู่ร้านแปลเอกสารก็ได้ หรือว่าสิไปแปลอยู่สถานทูตก็ได้
อา
แล้วแต่แต่ละที่ราคา
แล้วแต่เรา แต่ว่าเราต้องแปลมา
ราคาแตกต่างกันแม่น
อ้ายตู่
ต้องให้เป็นภาษาไทย
ผู้เป็นคนไทยนี่หันเข้ามาแล้วแหม
<laughs>
เป็นจั่งใด ให้ความคิดเห็นจั่งใดอ้าย
โรงเรียนแนวใด
อ้าว ถ้าสมมุติว่าน้องนี่ แก้วตานี่มีลูก
มี น้องกระต่ายมีลูกอยู่บ้านอยากเอามาเรียนนี่
อยู่บ้านนี่แล้วอยากเอาลูกมาเรียนนี่อ้าย ให้ความคิดเห็นจั่งใด ยินดีอยู่บ่
ก็ถ้าถ้าสะดวกก็อยากแนะนำเลยนะเนาะ
ก็แนะนำแหล้ว
ถ้าแบบว่า
โอ้
ไปรับไปส่งมีเวลา
ถ้ามาได้ก็ดี
มาได้ก็ดี
ให้สะดวกก็
โอ้
ก็แนะนำนะ
ๆ ๆ ๆ
ถ้ามีเวลานะ เราไปรับไปส่งเอง
แม่น
แล้วต้องมีคนดูแลลูกนำเนาะ
แม่นแต่ที่สำคัญก็
ฮ้ายมันสิบ่ได้หาคู่ด่วนบ่นี่ <laughs> แม
บ่เป็นภาระคนอื่นน่ะ <laughs> แม่นบ่ แม่นแม่น่ค่าเฮามาบ่เป็นภาระคนอื่นบ่เป็นภาระคนนั้นคนนี้แบบนี้ก็สะดวกก็
นอ้าย โอ้ โอ๊ย สำหรับมื้อนี้
แนะนำมาได้เนาะอีกอย่างนะ
ก็ถือว่าเข้าใจหลายเติบเดะนี่
อีกอย่างก็คือเฮาทุกคนเนาะครับพ่อแม่ต้องอยากอยู่กับลูกแม่นบ่
แม่นอ้าย แม่น อยากอยู่นำลูก
แม่นเฮามาทำงานนี่เฮาก็อยากอยากอยากอยู่นำลูกนั่นแหละเลิกงานมาก็เห็นหน้าลูกหน้าหยังก็
แม่น อันนี้น้องน้องขอเล่านิดหนึ่งเด้อ ในความคิดของน้องเนาะ ก็คือน้องได้มาทำงานอยู่ประเทศไทย แล้วเห็นหมู่ที่มาทำงานนั้นนะ เอาลูกเอาหยังมาเรียน แล้วเรามีลูกเนาะอ้าย ก็ ก็คิดใส่ว่า เฮ้ย คันลูกข้อยได้มาเรียนคือสิดี ข้อยก็อยากให้ลูกข้อยได้รับโอกาสดีดี เห็น เห็นหมู่คือ
แม่น
คือจั่งเห็นลูกอ้ายเรียนหยังซี้นะ แบบ อุ๊ย มัน มัน มันดีหั้นนะ อยาก อยาก อยากให้ลูกได้รับโอกาสนั้นนำเนาะ
ก็
อ้าย บัดนี้น้องหั้นอยากรู้เนาะว่าค่าใช้จ่ายนี่ในการส่งลูกเข้าเรียนอยู่ประเทศไทยนี่หลายส่ำใดอ้าย
อ๋อค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับโรงเรียนที่บ่าวกิแหล่งนะ
แม่น แม่น ๆ ๆ
ก็นะครับมีแต่ซื้ออุปกรณ์การเรียน
โอ้ บ่ได้เสียค่านั้นนี้หลายอย่างบ่
แม่นคือคุณครูยังยังบ่ทันบอกว่าเสียค่าหยังเพราะว่าเข้าไปแล้วก็คือเพิ่นบอกว่ามีแค่มาสมัครแล้วก็ซื้ออุปกรณ์การเรียนเองชุดเรียนชุดเรียนเองแล้วก็
อ๋อ อือ ๆ
แล้วก็มีมีค่าชุดให้พร้อมเดะก็คือนะครับซื้อมาเองก็จริงนะครับแต่ว่าไปเบิกเงินนำเพิ่นได้เอาบิลที่เราซื้อ
โอ
ไปเบิกเพิ่นจะ
้
เพิ่นจะช่วยสี่ร้อยบาท
อา เพิ่นก็ช่วยเหลือเราไปอีก
ก็แบบนี้
แล้ว
แม่น
มีปัญหาหยังบ่ในระหว่างที่แบบว่าอ้ายเอาลูกเข้ามาเรียนเนาะ ก็คือ หนึ่ง แบบเขาสิแบ่งชนชั้นบ่ ชนชั้นวรรณะ คือ เฮ้ย คุณเป็นต่างด้าวนั่นนี่ มันสิมีการแบบ แบบนี้หั้นนะมีบ่เคย
อ๋อก็หมายถึงนักเรียนเนาะ
แม่น เคยเกิดขึ้นบ่ลูกเคย
นักเรียนเพื่อนๆนักเรียน
เคยเล่าสู่ฟังบ่
อันนี้ก็คือนะครับมันทุกพูดง่ายๆนะครับไม่ไม่ใช่แต่เด็กนะครับคุณครูเพิ่นก็จะสอนเท่าเทียมกันหมดนะ
โอ
เฉพาะคุณครู้เมืองไทยที่ว่า
ถือว่าการสอนของเพิ่น
การสอนดีมากนะครับเด็กเพิ่นก็จะสอนให้รักกันไม่ให้ทะเลาะกันนะครับมีอะไรก็ช่วยกันทำกิจกรรมอะไรสมมุติว่ากิจกรรมรวมก็ช่วยกันแบบนี้
โอ้
ก็ดีนะแบบ
ๆ แล้วได้
เพิ่นบ่ได้สอนจำแนกว่าเอออันนี้มาจากลาวมาจากพม่ามาจากเขมรนะ
อา โอ้แล้ว
เพิ่นจะไม่ได้สอน
เพิ่น เพิ่นใจดีว่าซั้นซะเนาะ ใน ค ในครูอยู่พี้เพิ่นสอนดี
แม่นสอนดีแล้วก็พูดดีไม่เขาเรียกอะไรนะไม่รังแกเด็ก
อา บ่แบ่งชนชั้น บ่รังแกเด็กน้อยเออ
แม่น
คุณครูอยู่ไสก็ต้องเป็นคนดีอยู่แล้ว จึงสิเป็นนายครูได้
ครูเมืองไทยนี่ก็
เออ
ตามที่เราเคยเห็นในข่าวในหยังในเน็ตอะไรเนาะ
แม่นมันมีหลายแบบอะ
เพิ่นจะมันมันดีกว่าบ้านเราอยู่แล้ว
คน คน คนเรามีหลายแบบ ครูก็มีหลายแบบ แม่น มีเบิดซุหม้องซุบ่อน อา แล้วบัดนี้น้องอยากรู้ว่า อ่า ได้เสียภาษีนั่นนี่ต่างต่างบ่ คือแบบบางคนเขาเว้าหั้นนะ แบบว่า เออ เป็นต่างด้าวที่มาอยู่ประเทศไทย อ่า
อ๋อ
แล้วไม่ได้มีเสียภาษีนู่นนี่นั่นเข้าโรงเรียนฟรีทุกอย่าง
อันนี้อันนี้เรื่องภาษีนะ อันนี้ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่คอมคอมเมนต์เข้ามาแล้วมาเยอะเลยนะครับแล้วก็เพิ่นก็แนะแล้วก็คนที่แนะนำเอามาเรียนนี่ก็เพิ่นก็มีความรู้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะ
โอ้
ค่ะเป็นเรื่องภาษีนะครับก็คือนะครับเราเป็นแรงงานต่างต่างด้าวก็จริงนะแต่ว่าเรามาในนาม เอ็ม โอ ยู
อือ ๆ
หรือว่าเฒ่าแก่เราก็เป็นบริษัท
เขารองรับอยู่แล้ว
เขารองรับอยู่แล้วภาษีก็คือน่าจะเขาจะหักไม่รู้ว่าเขาหักจากเราหรือว่าหักหักจากเฒ่าแก่เพราะว่าเอกสารที่เฒ่าแก่ยืนยันให้ก็ต้องเซ็นใบมอบอำนาจจากเขาแบบนี้
ภาษี อ๋อ
มันก็ต้องมีส่วนภาษีอยู่ตรงนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะบอกกันแหล่งอันนี้ก็พี่ๆ เอฟ ซี รู้ก็คอมเมนต์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆเอฟ
คอมเมนต์ได้ ฝากทุกคนคอมเมนต์เด้อ
ซีคนไทยหลายคนเพิ่นก็คอมเมนต์ว่าเพิ่นให้โอกาสเนาะในเมื่อเพิ่นให้โอกาสนะครับถ้าเพิ่นบ่รับเฮาไปถามแต่แรกนะถ้าเพิ่นบ่รับเฮาก็คือเอามาบ่ได้แม่นบ่อันนี้ถ้าถ้าไม่รับอันนี้ก็คือเพิ่นเพิ่นรับอยู่แล้ว
อา
ถ้ามีเอกสารถูกต้อง
อา
เอกสารที่เพิ่นอยากได้เฮานำมาครบแบบนี้ก็คือเพิ่นรับ
โอ้
เฮามองเฮาคิดว่าพวมเพิ่นให้โอกาสเราก็รับโอกาสนั้นไป
อาเข้าใจ
แล้วโอกาสนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้รับทุกคน
จะได้มาง่าย ๆ เออ
ไม่ใช่ว่าจะได้รับทุกคนบางคนอาจจะมีโอกาสแต่ว่าลูกอยู่บ้านยังงานบ่เหมาะสมกับการไปรับไปส่งถ้าไปรับไปส่งก็ต้องจ้างคนเพิ่มเสียเงินเพิ่มแบบนี้
แม่น ๆ
มันก็รับไม่ได้ทุกคนนะครับสำหรับโอกาสโอกาสแบบนี้
เข้าใจ ๆ โอเคอ้าย มื้อนี้ขอบใจอ้ายหลาย ๆ เด้อที่
อ๋อขอบใจ
แบ่งปันความรู้ให้น้องเนาะ
ขอบคุณเช่นกัน
ก็คือแบบว่ามาถามอ้ายเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง เนื่องจากว่า เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องมานั่นล่ะ
ก็คืออยาก
ว่าเห็น
อยากรู้บอกกี่แหล่งก็ตอบให้ให้ได้แล้วเพราะว่านำมาจริง
อ่าเห็นอ้ายเพิ่นมีลูกเรียนอยู่ไทย เจอมาจากประสบการณ์จริง ก็คือเพิ่นมีลูกเพิ่นเรียนอยู่อีหลีอีหลอ
แม่น
ทุกคนฝากไปติดตามช่องอ้ายแหน่เด้อ ชื่อช่องจั่งใดอ้ายติดตาม
บ่าวกิแหล่ง Channel นะหลายคนก็อาจจะสิเคยเห็นเนาะ
ฝากได้ ตอนนี้ผู้ติดตามจักซับแล้ว ถ้าน้องจำบ่ผิดนี่ประมาณ
เท่าใด
หมื่นกว่ากว่าบ่จักนี่
หมื่นกว่าๆเออประมาณนั้นแหละหมื่นกว่าๆก็คนนี่แหละ <chuckles>
แม่นบ่หวา หรือว่าคนละคนวะ มันเจ็ดแปดหมื่นแล้วบ่จักน่ะ เจ็ดแปดหมื่นบ่
จำนี่แหละหมื่นกว่าๆนี่แหละ
อืมทุกคนเข้าไปเบิ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเราผู้ติดตามเท่าไรแก้วตาเว้าถึงหรือว่าผิดบ่ฮู้เนาะทุกคนต้องเข้าไปเบิ่งต้องเข้าไปติดตามอ้ายเลาเด้อจั่งใดก็อย่าลืมทุกคนถ่ายคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจคลิปนี้ผิดพลาดประการใดถ้าพวกเราเว้าในสิ่งที่บ่สมควรหรือว่าหูเท่าบ่ถึงการก็ต้องกราบขอโทษอะ
เนาะ พี่พี่ เอฟ ซีเนาะ <chuckles> <chuckles> ให้ ก็แนะนำมาได้เนาะ ก็ขอโทษมาในจุดนี้เนาะ
กราบขอโทษเบิดซุผู้ซุคนแล้วก็อยากให้แนะนำ ท่านผู้ชมท่านใด มีความคิดเห็นเป็นแนวใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยพวกเราพร้อมที่อ่ารับฟังแล้วก็พร้อมสิปรับปรุงได้เนาะเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่แบบว่ารักประเทศไทยอยากมาอยู่ประเทศไทยมาทำงานประเทศไทย
แม่น ฮัก ใช
ซื่อ่สัตย์กับคนไทยแล้วก็บอกตรงๆเด้อว่าแนวใดพอเครียดเราก็บ่เครียดเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนหลายเรื่องนี้บอกตรงๆเลยอะ จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเว้าหลายมันก็สิยาวยืดเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่พี่เอฟ ซี นะครับสวัสดีครับ
สบายดีสวัสดีค่ะ